โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับวันนี้เราครอบครัวไอเกิดเราจะไปทริปวัดตะไคร่กันนะครับผมนี่ดูบักเฮียตีออกมาแล้ว <laughs> หน้ามืดเฉย ไปเติมน้ำมันปั๊มก่อน ไอ้นี่ก็ห้าวจัดเลย <laughs> ครับผม นี่แล้วก็มีเวฟ110นะฮะของวัยรุ่นไฟนรกไอ้เยสเค ไป ของเราก็จะมีกล่องเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไอ้ผมวันนี้ไม่รู้ว่าพ่อเขาจะยังไงกันนะ โดยมีบักเดยเกิดนำทีมนะครับผม X-Max 90 โลกว่าแล้วฮะน้ำหนักของบักเดยเกิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันระหว่างทางกันเลยดีกว่านะครับ
2 hours later.
แม่นว่า
เห็นไหมเห็นไฟนู่นไหมทุกคนเมื่อกี้มีกลุ่มพี่บอลไปแล้วนะครับ
ตรวจอย่างมานี่ก็ไปจะมาพัดก้า
ไม่มันตามไปมันบรรทุกไปหนึ่งคันแล้ววะ
แล้ว
มันน่าจะมีป้ายอ่ะ เมื่อกี้มันเห็นมีป้ายเป็นทะเบียน
ไม่รถแข่งเลย
ไม่ครบแล้วเมื่อกี้ ฮะ ป้ายไม่มีแล้วพี่อ่ะ
ไม่มีป้าย แม่นว่าบ้า
เออ
ก็ว่าอยู่ ก็มัน
เมื่อกี้แกยังพยักหน้าให้เขาเลย
ใช่แต่เขาบจอเลยนะเขารีบไปเลยนะ
ไปวัดไง
ออกไปวัดไง
เขาอยากขอวัดหรือเปล่า
ผมมั่นใจว่า
ขี่ไปดูปะ
ยังไง
ยังไงดีวะไอ้เหี้ยแม่งใจหายเลย <laughs>
ก็เขาน้อยเดียวนะ
เออแต่กลุ่มเขามันนิดเดียว
แต่เขาหนีทันแน่นอนอ่ะ
ใช่ เหมือนเขาต้อนกันวะ
ถ้าตอนจริงๆต้องจอดตีเฮาแล้ว
เออ
แล้วแหบอย่างหนึ่งมันมีพี่ไปในขนอมตำรวจบอกออกมาหรอก
ใช่
ถ้ามันอ่ะมีอยู่อย่างเดียวคือขี่ตัวไป แล้วก็ขี่ก่อนเป็นเลี้ยงแถวเลย
เออ เฮ้ยดิมา
แม่นขี่เรียบร้อยเลย
แต่ให้ไอ้ภูนำหน้าก่อนก็ได้
เออ
ภูนำหน้าก่อนก็ได้
เอาพูดหน้ากันเลย โบกงี้นะอย่างนี้เอ้ยอย่างนี้คือไม่ได้นะเอออย่างนี้ก็ได้ เออไม่ได้แล้ว
กลับอย่างนี้ก็ได้กลับ
เออฝากเออ
<laughs> เมื่อกี้มีกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มที่บอลนั่นแหละที่ว่าเราจะไปร่วมด้วยแหละตำรวจวิ่งมาตามหลังเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่า เขายังไงกันนะครับแต่เห็นตำรวจวิ่งตามหลังแล้วก็บรรทุกรถหนึ่งคันด้วยบรรทุกมอเตอร์ไซค์ ตามหลังแบบหนึ่งคันน่ะ คือแบบอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับผม โอ้ วันนี้กูจะได้ไปไหมเนี่ย เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ย ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลเขาจับ
เขาจับเหรอ
เขาจับไม่รู้เขาจับใครได้สองคันหรือเราเขาออกไปก่อนนะ
อะไรนะ
เขาคุยกับเขาอยู่เขาจับได้สองคันเขาจอดคุยอยู่
เหรอ
เขาเจรจาอยู่น่าจะไม่จับมั้ง
น่าจะไม่จับเหรอหรือยังไง
ไม่เดี๋ยวผมอยู่ร้านข้าวอยู่ผมอยู่ห่างอยู่ตอนนี้เขาคุยกันอยู่เลย
โอเคโอเค
โอเครอรับโทรศัพท์ก็ได้รอเขาไปก่อน
ยังไงโทรบอกนะ
ครับ
เออ โอเค ก็ ว่าน่าจะไม่ใสสะอาดแล้วแหละ <laughs> วันนี้ เดี๋ยวนะ เขากำลังคุยกันอยู่อ่ะ
ใส่คุย
มันมีรถเครื่องอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นไอ้บอลหรือว่าคุยอ่ะเมื่อกี้กลุ่มไอ้บอลจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเมื่อกี้เห็นเนาะ
ตรงไหนวะ
เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามนั่นนะแล้วเขาจะเลี้ยวตามเขามาแล้วนะแล้วเขาน่าจะจอดอยู่ตามหมู่ฮั่นกัน
หุ้นกะ
เนี่ยหมู่เนี่ย
2 hours later.
ก็ พี่เขาบอกว่าเขาไม่จับนะครับผมเพราะว่าเรามาจะไปทริปทำบุญนะครับ นู่นเขากำลังวิ่งกลับมาแล้วเห็นไหมไฟ แบบ มาเจอพี่บอลนะครับเกาซิ่งดันโล
คิดดูนะมันบอกว่า
เห็นไหม นู่นนู่นนู่น สวัสดีครับพี่ อัดด้วย อ๋อได้
ตอนนี้ เรียงหน้ากระดานไปก็ได้เรียงแถวไปก็ได้
โอเคครับก็วันนี้เราก็ไม่ได้ไปกันนะครับผมเพราะว่า พี่เขาแรงมากนะครับแล้วก็ คนที่จะไปวัดเจดีย์นี่เขาแบบมีเหตุจำเป็นที่ต้องไปกันเพราะว่าเขาจะไปแก้บนอะไรกันนะครับแต่คือเรา ไม่ได้ไปแก้บนแต่เราจะไปแค่บอกว่าไปไหว้อะไรอย่างนี้นะครับไว้ไปวันหลังก็ได้เนาะ แล้วก็วันนี้ขอแยกย้ายกันก่อนนะครับเพราะว่าเห็นว่าทางสีชนเขาก็จะตั้งด่านกันด้วยนะครับก็มีน้องๆเข้ามาด้วยแล้วแบบ รถน้องๆเขาไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม ก็เลยขอกลับกันดีกว่า เพราะว่าพวกพี่บอลเขาจะไปทำบุญกันนะครับแต่เรากะว่าเราจะมาถ่ายคลิปแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เห็นว่าทางนู้นเขาจะตั้งด่านก็เลยไม่ไปกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นวันที่นายแรงนะครับเอาไว้วันที่เงียบๆกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับไป